สวัสดีครับ วันนี้พามาชม เตา แบบหัวเร่งนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการ ไฟแรงๆนะครับ ในการทำ กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ หรืออาหารตามสั่งนะครับ ตัวนี้จะเหมาะมากนะครับ เป็นเตาหัวเร่งนะครับ รุ่น FR-4090 นะครับ ของยี่ห้อ Fry King นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันนะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีอยู่4หัวนะครับ4หัวเรียงกันนะครับ ตัวนี้เป็นเตาหัวเร่งขนาดประมาณ4นิ้วนะครับ ประมาณ4นิ้วนะครับ ก็ จุดที่ใช้ในการควบคุมไฟอยู่ฝั่งนี้นะครับเขาล็อกไว้นะฮะตัวนี้ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นวาล์วควบคุมไฟนะครับ body เป็นสแตนเลสนะครับ อย่างดีนะครับ นี่นะครับ4ตัวเลยนะครับ4ตัวนะครับ ก็ค่อนข้างยาวนะครับ ตัวนี้น่าจะ เดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดูแล้วกันนะครับ ยาวมากครับตัวนี้ นะครับ เป็นรุ่น4หัวนะครับ สำหรับท่านที่ จะซื้อตัวนี้ไปเนี่ย ก็คือใช้กับหัวปรับแรงดันสูงเลยนะครับ หัวปรับแรงดันสูงนะครับ ไฟจะแรงมากนะครับ ไฟประมาณคืบหนึ่งนะฮะ นะครับโอเค เดี๋ยวผมยกมาให้ดูข้างล่างนะครับ ยกออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นทรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีวาล์วนะครับในการปรับ นะครับ4ชุด นะครับ1ชุดจะมี2ข้างนะครับ แบบนี้นะครับทำไมถึงมี2ข้างนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่หัวเตานะครับ จะมีไฟล่ออยู่ตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ จะเป็นชุดควบคุมไฟ1ข้าง นะครับ แล้วก็จุดที่เป็นหัวเร่งตัวนี้ นะครับ1ชุด ก็ควบคุมไฟอีก1ข้าง นะครับเขาก็เลยเป็นแบบนี้นะฮะก็คือ ฝั่งนี้ควบคุมไฟล่อฝั่งนี้ควบคุมหัวเร่งนะครับ มีแค่2อย่างนะครับ มีแค่2อย่างนะครับ นี่คือ1ชุดนะครับ แล้วก็มัดรวมกันเป็น4ชุดแบบนี้ตามภาพนะครับ วาล์วที่ให้มาเป็นวาล์วทองเหลืองอย่างดีนะครับ แบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ ก็หมุนซ้ายขวาแค่นี้เองนะครับ ในการปรับนะครับ ไม่ยากนะครับ มาดูขนาดนิดนึงนะครับ ขนาดทั้งตัวนะครับ ผมวัดจากตรงนี้นะครับ จนถึงตรงนี้นะครับ110 เซนติเมตรนะครับ ท่านที่มีโต๊ะในการวางสินค้าหรือเคาน์เตอร์นะฮะ ต้องจดขนาดไว้นะครับ110 เซนนะครับ ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ แต่ เผื่อไปอีกนิดนึงครับ เผื่อไปอีกประมาณสัก5 เซน ทำไมถึงต้องเผื่อเพราะว่านี่ครับ จุดที่ต่อแก๊สเนี่ยยื่นมาด้านนี้นะครับ จะไม่หลบไปด้านหลังนะครับ จะยื่นมาด้านขวานะครับ ผมบอกให้เผื่อไว้10 เซนนะครับ ก็คือจะเลยมาถึงนี่นะครับเพราะต้องมีสายแก๊สมาอีกนะครับ จุดที่ต่อแก๊สอยู่ตรงนี้นะครับ เผื่อไว้ด้วยนะครับ รวมเป็นเสร็จแล้วนะครับ พื้นที่ในการวางของเขาเนี่ย ท่านควรจะเผื่อไว้สักประมาณ 130 ก็ได้ครับ130นะครับรวมเป็นเสร็จนะครับพื้นที่วางนะครับ โอเค มาดูข้อดีของเตาตัวนี้นะครับ เตาตัวนี้เนี่ยให้ไฟแรงมากนะครับ ใช้ได้กับร้านอาหารตามสั่งนะครับกุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ยใช้ได้นะครับ มาดูขนาดหัวเตาที่ผมแจ้งไปไหมครับเมื่อกี้4นิ้วนะครับคือด้านในตรงนี้4นิ้วนะครับ แต่พื้นที่ในการวางกระทะตรงนี้ นะครับถึงตรงนี้เนี่ยอยู่7นิ้วนะครับ7นิ้วนะครับก็ประมาณ15เซนเนาะ7นิ้ว นะครับ ตัวความลึก นะครับความลึกของตัวเตานะครับจากตรงนี้นะครับจนถึงตรงนี้เนี่ย นะครับตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ จุดนี้ถึงจุดนี้นะครับ32เซนนะครับ มาดูความสูงครับ ความสูงเนี่ยผมวัดจากตรงนี้นะครับ ขาตั้งเลยนะครับขาตั้งเลยนะฮะ จนถึงตรงนี้12เซน นะครับ12เซนนะครับ บวกตรงนี้อีก5เซนเป็น17นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเผื่อไว้1คืบนะครับความสูงนะครับ1คืบนะครับแต่เตาประเภทนี้นะครับไฟเขาแรงสูงนะครับ ฉะนั้นเนี่ยวิธีการใช้งานนะครับ ท่านต้องเผื่อความสูงให้เลยมานิดนึงครับเปลวไฟจะเลียมาถึงนี่เลยนะครับ สมมติเราวางกระทะตรงนี้นะครับ ไฟวิ่งจากตัวนี้มาดูกระทะ แล้วก็หลบออกมาด้านข้างนะครับไฟจะถึงนี่เลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเพื่อความปลอดภัยนะครับของต่างๆต้องวางให้เลยจุดนี้ขึ้นไป นะครับเลยจากหัวที่วางกระทะไปอีกประมาณสัก1ไม้บรรทัดจะดีกว่านะครับประมาณนี้นะครับไฟจะถึงจะไม่โดน นะครับ ส่วนท่านที่ทำเป็นที่ดูดควันนะครับปล่องดูดควันนะครับ ก็ จุดดูดควันเนี่ยควรจะเลยศีรษะท่านไปอีกนะครับถึงจะปลอดภัยนะครับ ถึงจะไม่มีกลิ่นนะครับ โอเคโดยรวมหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับยี่ห้ออยู่นี่นะฮะยี่ห้อไฟคิงนะครับอยู่นี่นะฮะสแตนเลสอย่างดีนะครับ เงางามนะครับสวยงามมี4หัวเลยนะครับเรียงกันนะครับ ท่านที่ขายดีนะครับมองหาเตากุ้งอบวุ้นเส้น นะครับเตาร้านอาหารตามสั่งตัวนี้จะเหมาะมากนะครับมาที4หัวรวดเลยนะครับร้านอาหารผู้ประกอบการนะครับใช้ได้นะครับ ท่านที่สนใจสินค้านะครับสอบถามและสั่งซื้อได้นะครับที่เบอร์099นะครับ286 3083นะครับ099 286 3083นะครับเบอร์นี้สามารถ add LINE ได้นะครับ โทรได้ add LINE ได้นะครับสอบถามสั่งซื้อเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับให้เพื่อนท่านได้ทราบด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ